สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พ่อจักรกับแม่นกนะคะ ตื่นตั้งแต่หกโมงตรงเป๊ะเลยนะคะ เพราะว่าตั้งนาฬิกาปลุกไว้ค่ะ
เป็นเวลาเดิมของพ่อจักรอยู่แล้วครับ อยู่บ้านก็ตื่นหกโมงส่ำนี้ล่ะ
แม่นค่ะ พ่อจักรเราเป็นคนตื่นเช้าแต่ว่าแม่นกต้องตั้งนาฬิกาปลุกนะคะ กะตื่นขึ้นมาอาบน้ำแปรงฟันเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมตัวไปใส่บาตรกันค่ะ เดี๋ยวแม่นกกับพ่อจักรสิพาไปใส่บาตรเพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลให้กับปู่อือลือนะคะ ก่อนที่เราจะเป็นผู้รับเราต้องเป็นผู้ให้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่นกสิพาไปใส่บาตรจ้า เดี๋ยวตอนนี้แม่นกจะพาใส่บาตรทำบุญกันนะคะ อุทิศส่วนบุญกุศลค่ะ
เมืองแก้วมณีอันสว่างไสวความยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุ ความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย
เดี๋ยวแม่นกสิพาเอาน้ำที่เฮากวด ไปเทลงต้นไม้ใหญ่เด้อค่ะ ต้นไหนต้นไผ่เหรอ โอเค ตอนเช้าๆอย่างนี้พี่เขาก็จะมีข้าวต้มให้เรานะคะ อร่อยอ่ะ เราก็เดินทางมาฮอดทางขึ้นนะคะ ตอนนี้กำลังหาหม้องจอดรถค่ะ จอดรถยี่สิบบาท เตรียมของจ้า ก็มีน้ำดื่มนะคะ แล้วก็แมสนะคะ อย่าลืมแมสนะคะ การแต่งตัวก็อย่างนี้เลยค่ะ รองเท้าผ้าใบ กระเป๋าเป้ ส่วนของแม่นกก็เป็นแบบนี้นะคะ พี่เขาบอกว่าแต่งตัวให้มันทะมัดทะแมงในการเดิน เพราะว่าการที่เราแต่งตัวแบบนี้มันจะได้เดินคล่องแล้วก็ไม่เหนื่อยนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือข้างบนร้อนค่ะ เดินไปสักพักหนึ่งจะร้อนไม่ต้องพกเสื้ออะไรไปทั้งสิ้นค่ะ แม่นกก็ไปแต่ตัวอย่างนี้เลย <laughs> ไปอย่างนี้เลยจ้า ไปค่ะ ก่อนขึ้นบนเขานะคะ พี่ๆเขาก็จะตรวจแอปหมอพร้อมนะคะ เพื่อดูว่าเราฉีดวัคซีนหรือเปล่านะคะ
มานั่งนี่ครับแสดงผลการรับวัคซีนเลยครับ
ตอนนี้เราก็ถึงทางเข้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนกันนะคะ เราก็ได้จอง
สวัสดีค่ะป้าพรนะคะ
สวัสดีค่ะ
ที่จะพาไปเที่ยวนะคะ
ป้าพรนะคะ
อันนี้จะพา
คุณป้าชื่อป้าพรนะคะเป็น
อ่าไม่ใช่สาวพรใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่สาวพร
อ่าอ่าสาวก็ได้ค่ะ
โอเค
พี่เขาเป็นไกด์ไปกับไกด์หนูใช่ไหมอ่าเป็นไกด์เราเองนะคะ
ได้ค่ะ เราจะไปกันสามคนนะคะ
ไปกันสามคนก็จะมีพ่อจักรมีแม่นกแล้วก็มีป้า
โอเค
จ้า
พรค่ะ
โอเคครับ
ไปเลยไหมคะ
ไป
เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวอีกอีกอีก อันนี้ หาให้คนนะคะ เจอกันตอนเย็นตอนเย็นจะไม่เจอกันไปกรุงเทพละ
อ๋อเดินทางปลอดภัยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยว ทางมูเด้อป้า สายมูนะนี่ จ้า ถ่ายรูปก่อนนะเดี๋ยวจะไปเลย
พ่อถ่ายรูปก่อนไหม อ่ะถ่ายรูปก่อน
โอ้
แล้วก็ได้ป้าพรเป็นไกด์
แบบนี้เลยใช่ไหม
อ่า
นำทางนะคะ
โอ้โห
อันนี้คือทางเรียบนะคะ
จ้ะ อันนี้แค่เรียบ
ยังยังยังไม่เริ่มต้นค่ะ
โอ้
อ๋อ ยังไม่เริ่มต้นใช่ไหมคะ
ยังไม่เริ่มต้น
ใช่ค่ะ จะขอพรจากปู่ก่อนขึ้นเดินทางขึ้นนะคะ
อ๋อค่ะ
ดี เนื่องจากเกิดมีเกิดอุบัติเหตุ มีไม่สบายค่ะ
อ๋อ
เราจะต้องเรียกกู้ชีพไปรับ จะได้บอกเขาว่า ตอนนี้อยู่จุด ซี ตอนนี้อยู่จุด บี อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
จะขอพรจากปู่ก่อนขึ้นเดินทางขึ้นนะคะ
อ๋อค่ะ
ยังไม่เริ่มต้นนะคะ
ยังไม่เริ่มต้นนะคะ
โอ้โหนี่นะครับยังไม่เริ่มต้นนะครับคุณผู้ชม
ตอนนี้ยัง ตอนนี้ warm up อยู่ค่ะ
อ่าโอเค
อ๋อตอนนี้ warm up อยู่
เออเอ๋จะเอ๋
มาได้ยังไงลูกไปไหนมาครับ
เขาจะขึ้นลงทุกวันค่ะ
อ๋อ
เอ้าเหรอคะ
หลายตัวด้วย
อ๋อ
โอ้นี่คืออะไรผ้าใบไปไหน
ทางก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
มีมีคนบริจาคมาจะเอาไปทำอ่างเก็บน้ำไว้ใช้ข้างบนค่ะ
อ๋อ ขนขึ้นยังไม่ได้
ยังค่ะ ทำเป็นบันไดค่ะ
อ่า
เหล็ก นักท่องเที่ยวเป็นคนบริจาค
อ๋อ
ส่วนค่าแรงก็ พวกไกด์ พวก พวกเราช่วยกันทำค่ะ
อ๋อครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ
ช่วยกันยกเหล็ก
เราก็จะ
ขึ้นมา
เดินทาง
วางเป็นกองกองแล้วก็
แบบ ออฟโรด
จะมีไกด์ที่เป็นช่างช่วยกันเชื่อม
ดูค่ะ
เราจะค่อยๆไปนะคะ
นะครับด้วยตอนนี้ก็ด้วยน้ำหนักนะครับ แล้วก็ความชันนะครับ คุณมิโนก็จะมาละลายไขมันที่นี่นะฮะ แค่วอร์มนะครับ
นี่ยังไม่สตาร์ทนะคะ นี่แค่ warm
โอ้
ลงมาแล้วนี่
แค่วอร์มนะครับ
ขึ้นห้องข้างบนพันสองร้อยเมตร จะถึงปากถ้ำค่ะ
โอ้ ครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราไปทุกจุดมันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก
อ่า
รวมแล้วก็เป็นสองกิโลครึ่งนั่นเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเค
สองกิโลครึ่งค่ะ
แสดงว่ามีที่เที่ยวเยอะในในถ้ำไหม
หลายหลายที่ค่ะ
โอ้
ไปค่ะ สองกิโลครึ่งค่ะ จิบจิบค่ะ
อันนี้ไกด์บอกว่า โอ้โห
ถึงจุดดีแล้วค่ะทุกคน <laughs> ฟังจากเสียงเอานะคะ ว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยมากเลย ไปค่ะ สู้ค่ะ นี่ค่ะ ป้าพรของเรานะคะ เป็นไกด์ให้เรา ให้พ่อจักรกับแม่นกนะคะ มีบริการพัดให้ด้วย
เอ่อขาดีเลยมาหน่อยแล้วใกล้จะถึง
ขาดี
E แล้วค่ะ
เลยดีมาแล้วก็จะไปอีแล้ว
E แล้วค่ะใกล้แล้ว
ไปไม่มีจังหวะ
เนี่ยค่ะ พ่อจักรก็ วัยชราแล้วอ่ะเนาะ <laughs> สี่สิบสี่สี่สิบ้ห้าแล้วอ่ะเนาะ
ยังได ยังได้อยู่
ดูคนไม่ชราสิ เศร้าแหบแหบอยู่ <laughs> ถึง E แล้วค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะจุด E ป้าพรบอกว่าจากนี้ไปก็จะดีขึ้นแล้ว จะถึงแล้วค่ะ ใช่ไหมคะป้าพร
เอ่อยังไม่ถึงครึ่งแต่ว่า
อ้าว
ครึ่งที่เหลือ มันสบายกว่า
ยังไม่ถึงครึ่ง
มันจะไม่ชันใช่ไหม
ไปต่อค่ะ
จุด F ค่ะจะจะจะถึงครึ่ง
นั่งก่อนได้ไหมคะเนี่ย
นั่งได้ค่ะหลุย
นั่งพักก่อนนะคะ
โซฟาหลุย
ยังไหวค่ะ ดูข้างหลัง ไหวไหมคะ
ไหวอยู่แล้ว
ไหวอยู่แล้ว ไปค่ะ สู้ตาย
เขาเรียกว่า
ตอนนี้เราก็มาถึงหินดอกเห็ดแล้วนะคะ
โอเค
ป้าพรบอกว่านี่คือหินดอกเห็ดค่ะ
อันนี้คือผาหนุมานนะคะหรือพญาวานอน
อ๋อข้างหน้าของเราตรงนี้ค่ะ คือผาหนุมานนะคะ
โอ้โหครับ ไม่ใช่เล็กๆนะครับท่านผู้ชม
ทำไมถึงเรียกผาหนุมานปะ
เราดูนะคะอันนั้นหน้าผากจมูกปากคาง
อ่า
อ๋ออ๋อ
จินตนาการ
จินตนาการของ
จินตนาการเขาก็เลยเรียกผาหนุมาน
ค่ะก็เลยเรียกมา เรียกกันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าที่นี่เรียกผาหนุมาน
อ๋อ
เนี่ยค่ะ ถึงจุดนี้แล้วค่ะ ผาหนุมานนะคะ
อืม
เนี่ยทุกคนก็
มีคนไปแถวนั้นไหม
ยืนพักกันอยู่
คุณป้า เอามือหนึ่งจับที่ราวบันไดนะครับแล้วก็อีกมือหนึ่งจับที่ พยุงตัวเองขึ้นไปอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม
คุณยายมาถึงนี่เก่งมากเลย คุณยายสู้ๆ ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็รอคิวเข้าถ้ำนะคะ
โอ้โห
เราได้คิวที่
เอามา
<laughs> ไปกับพี่เขาค่ะ
เอามาไว้ด้วยกัน
เอาไปน้ำกันแล้วอย่างนี้
อ่า
สามสิบเก้าค่ะ
เออคิวด้วยกันร่วม
นี่ค่ะ คิวที่สามสิบเก้านะคะ เข้าไปด้วยกันกับพี่ผู้ชายคนนี้ค่ะ
เอามา
แล้วก็ป้าพรค่ะ
เดี๋ยวคนอื่นมาจะเอาให้ผัก
นี่นี่คือนั่งรอคิวนะคะ เข้าถ้ำค่ะ
หลังถ้ำ ห้าม
ถึงแล้วค่ะ เราได้คิวที่สามสิบเก้านะคะตอนนี้กำลังลงไปในถ้ำค่ะ
ห้ามกินน้ำห้ามกินข้าวในนั้น แล้วก็
ไปครับ
บอกให้ส่งเสียงดัง
เตรียมเตรียมกล้องถ่ายรูปเลยครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวก็ลงให้เพิ่นไปก่อน
โบแล้วเอาไปน้ำเพื่อนแล้วเนาะเขาหาเพื่อนถ่ายแล้วสองคนหนึ่งอันนี้
เห็นไหม เอาเพิ่นเจ้าไปก่อนซะ
อ่า <laughs> ก็ และสีมองเพิ่นว่ามองได้ถ่ายไฮไลท์อะไรเฮ้เดี๋ยวป้าจะบอก
ช่วงลงเขานะคะ เราจะเข้าไปในถ้ำนะคะ อย่าลืมใส่แมสนะจ๊ะทุกคน คนเยอะค่ะ ต้องใส่แมสดูแลตัวเองหน่อย
พกมาด้วยไหมคะ
เข้ามาด้านในนะคะ ก็จะ
นี้เย็น
ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ดูลายหินนะคะ เหมือนลายงูเลย เหมือนเป็นเกล็ดเนาะเนาะป้าเนาะ อ๋อ
นี่นะคะนี่ถ่ายรูปตรงนี้นะคะจะสวยค่ะ
ตรงไหนคะ
อ่าอ่าเนี่ยหยุดหยุดตรงนั้นเนี่ย
พ่อพ่อหยุดให้หน่อย
ถอยขึ้นมาหน่อยนึงแล้วก็แหงนหน้าขึ้นตรงๆมันจะมีมันจะมีแสง
อ๋อ เราก็จะยืนขอพรตรงนี้นะคะ พี่เขาก็จะเอาหัวเข้าไปแบบนี้เลยจ้า นี่ค่ะ ดูลายหินนะคะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับ จากนั้นเราก็จะมา ขอพรนะครับ ตอนนี้คุณแม่นกก็รอคิวนะครับ เพื่อที่จะขอพรในจุดที่ หลาย หลายๆท่านเชื่อว่านะครับ ขอแล้วจะประสบความสำเร็จตามที่ขอนะครับ
อันอันเดียวกัน กับข้างล่างไหมแม่ คนละบท ไม่ใช่ ว่าอันนี้ผมผมไปถ่ายมาจากข้างล่าง
พ่อจักรก็จะขอพรนะคะ
อันนี้คือหัวใจ
หลังจากที่เราไหว้พระสวดมนต์เสร็จแล้วนะคะ เราก็เดิน มาจุดนี้คือจุดอะไรนะคะคุณป้า
นี่หัวใจ
อันนี้หัวใจค่ะ
อืมเรียกเรียกเรียกว่าหัวใจ
อ๋อ นี่คือหัวใจนะคะ
อันนี้คือประตูทางเข้าเมืองบรรบทหรือเมืองลับแลนะ
นี่คือหัวใจนะคะ อันนี้คือประตูเข้าเมืองนะคะ
อ๋อ อันนี้ก็เป็นเกล็ดเป็นเกล็ดนะครับ เป็นลักษณะคล้ายกับ เกล็ดพญานาคหรือเกล็ดงูตามที่เราเข้าใจ
อ๋อ สวยมากเลย
งั้นก็เราก็ไปต่อ
เขาเปลี่ยนชุดมาเลย
อ๋อ
แล้วทั้งแถว เขามาเปลี่ยนที่นี่
ค่ะ
อันนั้นบึงโขงหลงนะคะ
ไหนคะบึงโขงหลง
ข้างหน้า
อ๋อ
แต่ถ้าเราไปเจดีย์มันจะมองเห็นชัดกว่านี้
อ๋อ อ๋อค่ะ
ถ่ายรูปสวย
โอเคค่ะ นี่คือลานเกตค่ะทุกคน
ลานผิวหนังนะครับที่
เนี่ย โอ้เป็นแบบนี้เลย
หลายๆท่านก็จะ
ลานเกตค่ะ
เขาเรียกว่าสันนิษฐานว่าเป็นเกล็ด
อืม สวยมากเลย
อ่า ลักษณะคล้ายๆ
ตรงนี้เรียกว่าอะไรนะคะป้า
ตรงนี้เรียกว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือสะดือ
สะดือภูลังกาค่ะ
อ๋อ
หรือสะดือภูลังกาค่ะเนี่ย
สะดือภูลังกาค่ะ
หนึ่งสอง
เนี่ยค่ะ
จะดูให้เห็นเลยข้างในกลางๆเป็นยังไงลึกไหม
น้ำได้แห้งแล้วไม่ไม่ลึก
น้ำไม่มี
หนึ่งสอง
มาก เขาสูบน้ำออกวันนั้นล้างค่ะดิ
น้ำเขาสูบออกหมด
ไม่อดไม่น้
มาแล้วหลวงหลวงอะไรนะ
จุดนี้เรียกว่าอะไรคะ
เจดีย์หลวงปู่เสาไปเจดีย์หลวงปู่วังค่ะ
เจดีย์หลวงปู่วัง
ค่ะมีมีอาถิหลวงปู่วังอยู่ในเจดีย์
อ๋อ ค่ะ ไป เรากำลังเดินทางไปที่ถ้ำนะคะ
ถ้ำหลวงปู่วังค่ะ
ถ้ำหลวงปู่วังค่ะ ตอนนี้ยังไม่ถึงนะคะ ถึงแล้วค่ะ ถ้ำปู่วังนะคะ นี่คือถ้ำปู่วังค่ะ โอ้ยถึงสักที ถึงจุดนี้เราก็ต้องถอดรองเท้าเดินนะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นสถานที่ที่พระมานั่ง สวดมนต์ค่ะ
ส่วนเสียงที่หนึ่งเขาอยู่ที่โน้นเราไปไหว้พระก่อนแล้วเราค่อยไป
ถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อนนะคะ
หนึ่งสองสามค่ะ อีกรูปนะคะหนึ่งสองสามค่ะ เรียบร้อยอีกรูปค่ะ
ตรงนี้แหละค่ะที่ทุกคนต้องการมาถ่ายภาพนะคะ
เรียบร้อยค่ะ อ่ะเข้าเลยจ้าใครต่อไป
ตรงนี้แหละค่ะ
ระวังนะคะ ระวังนะภูเขาใส่ในหินนะคะ
ำโอเค
โอเคค่ะหนึ่งสองสามค่ะ
จากนั้นเราก็เดินทางกลับค่ะ ถ่ายนานไม่ได้นะคะ เกรงใจคนอื่นเขา
ฝนตก
<laughs> กลับดีกว่า
ฝนตกก็เลยไปเข้าไปหลบฝน แค่ขอให้พาย
กลับแล้วนะคะ นี่คือบันไดตอนลงจ้า ตอนขึ้นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตอนลงก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวจะไปบรรจบกันตรงจุดเคค่ะ
อ๋อ แต่บันไดจะไปบรรจบกันเหรอคะ
อ่าทางลงเราจะไปบรรจบตรงจุดเอค่ะแล้วก็จะลง
โอเคค่ะ ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะคะ อันดับแรกก็คือไอติมค่ะ ดับร้อนค่ะ ร้อนมาก แล้วก็ปวดขามาก แต่ก็ สู้ๆค่ะ